โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTC Gamer มีจุดครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวของใหม่นะครับ แล้วก็จะมารีวิวท่าทางใหม่ที่กำลังจะถูกอัปเดตเข้ามาใน FreeFire เร็วๆนี้นะครับผมนะ เอาละ เราเริ่มต้นกันที่ของใหม่ก่อนละกันนะครับ ของใหม่เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 4 5 6 อย่างนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับของบางอย่างนะ แต่สำหรับบางชิ้นเนี่ยบางตัวหรือว่าบาง skin ทุกคนก็อาจจะยังไม่เห็นนะครับนะ ซึ่งผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะฮะ ก็ตัวแรกเลยก็คือชุดนี้ฮะ ชุดนี้มีชื่อชุดว่า v e r b l a d Vanity นะครับ ซึ่งเป็นแพ็คที่ collab กับ ศิลปินชื่อดังนะครับ J b a w e l i a n หรืออะไรสักอย่างนึงแหละนะครับ เป็นชื่อของ ศิลปินชื่อดังนะครับ ไม่รู้ว่าประเทศอะไรไม่ได้หาข้อมูลนะครับ รู้แค่ว่ามันเป็นแฟชั่น collab นะครับ แล้วก็คน collab เนี่ยเขาออกแบบมาประมาณนี้นะครับ มันก็เลย ถูกสร้างขึ้นมาในเกม Free Fire ด้วย 5 ส่วนด้วยกันคือเสื้อรองเท้ากางเกง ทรงผมแล้วก็แว่นตานะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับ เสื้อไฟส์เดโมลาดหรือว่า ทรงผมชุดขาวดำนะฮะ นี่เลยครับ อ๋อผมลืมบอกไปชุดเมื่อกี้นะครับ ซ่อนกระเป๋าด้วยนะ ชุดที่มัน collab กับศิลปินชื่อดังนะ ซ่อนกระเป๋าด้วย นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ซ่อนกระเป๋าเหมือนกันนะฮะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับ เมื่อเราวิ่งอย่างต่อเนื่องนะ รู้สึกว่าเอฟเฟกต์พิเศษเดี๋ยวน่าจะเป็นไฟที่แบบ ลุกขึ้นมาบริเวณหัวไหล่เห็นไหมนี่ครับ มีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยไฟมันก็จะติดขึ้นมานะครับ จากหัวไหล่เรานะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูตอนท้ายๆคลิปนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นชุดนี้ครับ เอ้ยไม่เชิงชุดสิ เป็นลายสักนะครับ Familia Inc นะครับ เป็นรอยสักของ Familia Inc นะครับ คติประจำใจของฉันก็คือ Familia นะครับ หรือว่าครอบครัวนี่เองนะ ประมาณนี้ครับ ด้านข้างก็เป็นลายชนเผ่าแล้วก็มีดอกกุหลาบนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันดอกกุหลาบแล้วก็ เหมือนจะเป็นรูปใบไม้หรือว่า ดวงตาของสัตว์ชนิดหนึ่งนะ แล้วก็ตรงกลางครับสักคำว่า Familia ครับ แล้วก็มีนกอยู่ด้านข้างนะ แล้วก็ตรงกลางด้วย ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ครับ skin คู่หูนะฮะ skin คู่หูเยติตัวนี้เลยนะครับ Funky Yeti ครับ นี่ตัวนี้นะฮะ เท่มากนะครับ มีรูปยิ้มอยู่ด้านหลังด้วยนะฮะ สีออกกรมท่านะครับ สีกลมนะ ประมาณนี้ตกกลมตัดชมพูนะครับ สีเหลืองนะ เท่มากครับ ต่อไปก็จะเป็น skin ปืนนะครับผม skin ปืนใหม่ฮะ ตัวนี้เลยทอมสัน ฟลายส์เดโมลาดนะครับ นี่เลยนะ เท่มากนะฮะ ฟ้าบอ้อผมลืมไป มันมีเสียงด้วยนะครับ มันมีแบบเสียงเพลงด้วยนะครับ stat ก็ damage 1 magazine -1 แม่นยำบวก2ครับ อ่ะสำหรับเสียงเพลงก็จะเป็นประมาณนี้นะ ฟังดู โอ้โห อย่างเท่ครับ ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้ กระเป๋านะครับ กระเป๋า Earth Smiley ครับ หรือว่ากระเป๋าโลกยิ้มนะฮะ Earth ก็คือโลกใช่ไหมล่ะ ส่วน Smiley ก็คืออารมณ์ยิ้มแย้มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ กระเป๋ายิ้มแย้มนะฮะ ก็เหมือนโลกเรายิ้มอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็รู้สึกเหมือนว่าจะออกแบบโดย เจบาวเลียนหรือเปล่านะครับ เป็นศิลปินชื่อดังนะ ที่มา collab กับ Free Fire เขาก็ออกแบบนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เลเวล1เลเวล2เลเวล3ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างจะเท่นะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น อะไรนะ ท่าทาง ใช่ ท่าทางครับ จะเป็นท่าทางตัวนี้นะฮะ ท่าใหม่ครับไม่เป็นไง เหมือนเป็นท่าเป่ายิงฉุบนะฮะ นี่เลยครับ ใส่มาให้ดูประมาณนี้
ก่อนเงินที่เก็บกระปุก
ปั๊บมันจะเต้นแบบว่า
ไปสู่ค่ะ
ทั้งทีมเลยนะครับในตี้เรานะ
เอ้ยท่าอะไรอ่ะน่ารักอ่ะ ท่ากลัวค้อน
ประมาณนี้ครับ ในตี้เราก็จะเต้นพร้อมกันทั้ง4คนเลยนะฮะ
น่ารัก
เท่มากนะ ผมชอบนะฮะ
อ่ะ
ขนาดเพื่อนในเกมเรายังชอบเลยครับดูดิ
กูชนะกลัวค้อน
มันเต้นพร้อมกันครับ แล้วก็สุ่มว่าเราจะได้อะไรนะ ก็จะมีกรรไกรค้อนกระดาษนะครับ
กลัวค้อนอ้าวชนะกูชนะ
กระดาษกรรไกรค้อนค้อนกรรไกรกระดาษ นี่ครับสำหรับชุดใหม่นะ เอฟเฟกต์พิเศษเนี่ยนะครับ มันจะแสดงก็ต่อเมื่อเราวิ่งอย่างต่อเนื่องนะ เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายมือเห็นไหมทุกคน มีไฟติดขึ้นมานะครับ สักพักหนึ่งไฟมันก็จะหายไป ฟับ พอเราวิ่งอีกรอบนึงครับ ไฟมันก็จะติดนั่นเองนะฮะ นี่เห็นไหมติดแล้ว ก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ท่าใหม่ครับ คนในโซนก็เต้นได้ทุกคนนะฮะ เต้นพร้อมกันได้ประมาณนี้นะครับชอบ เป็นไง เต้นพร้อมกันได้ทุกคนในโซนครับ อย่างเท่เอาไว้แอคโซนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เป็นไง ชุดใหม่ครับ แล้วก็ท่าใหม่ครับนี่เป็นไงของจริงนะฮะ จะได้อะไรได้กระดาษครับ ต่อมานะครับผมก็จะมารีวิวท่าใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งท่าใหม่เนี่ยนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ 6-7 ท่าเลยนะ ท่าแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับ เอนกาบีสครับ ท่านี้นะครับ คิดว่าน่าจะมาใน Squad Beast นะ แล้วก็ท่านี้เหมือนจะเป็นท่ากำลังย่างบาร์บีคิวนะ แต่ว่ามันไหม้ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่านี้ครับ ท่านี้เนี่ยก็จะอยู่ใน Squad Beast เหมือนกันนะครับ ท่านี้เป็นท่าของ Assassin นั่นเองครับ collab กับ Assassin นะเนาะ ใช่ ท่านี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นท่านี้นะครับ ตัวนี้ก็ collab กับ Assassin เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะมาในเดือนมีนา อันนี้ก็เป็นท่าใหม่ครับ เป็นท่า Tiger กังฟูนะครับ หรือว่าปรมาจารย์ทิกนะครับผม เป็นท่ากังฟูนะ แล้วก็เป็นท่าใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะเป็นท่าที่น่าจะมาพร้อมกันกับไอ้เจ้าตัวคาบุกินะ ตัวนี้ก็มา collab เอ้ยไม่ใช่ มาเหมือนกันกับ Squad Beast นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่าใหม่นะครับเพื่อนๆนะ ใครชอบท่าไหนก็รอจัดได้นะครับผมเพื่อนๆครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นท่าใหม่นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ แล้วก็เอามาให้ดูกันคร่าวๆนะฮะสำหรับท่าใหม่นะครับ จริงๆเนี่ยท่าทางมันก็เข้ามาเยอะแล้วนะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นท่าที่เขาล็อกไว้ในคอลเลกชันนะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะ หาดูยากครับ ปกติอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะล็อกไว้ไง กดไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาออกไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับอัปเดตใหม่กิจกรรมใหม่นะครับ มีเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวอัปเดตใหม่ผมจะลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ ส่วนใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ